ครับ
เชิญพี่ท็อปฟังใจในส่วนของพูดถึงกิจกรรมวันนี้นิดนึงครับ
ครับผมงานคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับก็ชื่องานฟังใจจัดนะครับผมคืองานฟังใจจัดก็เป็นคอนเสิร์ตที่เป็น flagship ประจำปีของทางฟังใจนะครับก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมศิลปินหลากหลายแนวนะครับแล้วก็มีทั้งศิลปินที่กำลังเป็นคลื่นลูกใหม่ศิลปินที่เรียกว่า establish อยู่แล้วแล้วก็จะมีศิลปินที่บางทีเราก็จะเชิญมา comeback reunion กันเฉพาะกิจในงานนี้นะครับผม
เรียกได้ว่าแบบครบรอบ10 ปีที่ผ่านมาครั้งนี้คือปีที่11
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าอันนี้เป็นกิจกรรมแรกหรือว่า
กิจกรรมแรกของ
ของทางฟังใจในครบรอบ11 ปี
ก็เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นหมุดหมายสำคัญในการครบรอบ11 ปีคือจริงๆฟังใจจัดปีนี้เนี่ยเรามีไปจัดที่ภาคอีสานมาแล้ว4 ครั้งนะครับแล้วก็กลับมาครั้งสุดท้ายที่กรุงเทพก็เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็มี line up ที่มีเซอร์ไพรส์มีความแปลกใหม่มากที่สุดครับผม
เรียกว่าศิลปินวันนี้มาครับท่านมีการคัดสรรยังไงที่มา คอนเสิร์ตวันนี้
ก็อย่างที่เรียนไปครับว่ามีทั้งศิลปินที่เป็น คลื่นลูกใหม่เนาะมีศิลปินที่ปัจจุบันกำลังได้รับความนิยมแล้วก็เนี่ยครับศิลปินที่ยืนข้างๆผมในวันนี้นะครับ Part Time Musician ก็เป็นการ reunion ครั้งพิเศษนะครับครั้งแรกในรอบ9 ปีครับ
ครับในส่วนของในรอบปีนี้ครบรอบ11 ปีแล้วเดี๋ยวจะมีในอนาคตมีอะไร เพิ่มเติม
ก็เป็นการขึ้นทศวรรษใหม่ของฟังใจนะครับในรอบ 11 ปีก็เรียกว่าเป็นเดี๋ยวเรากำลังจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างที่เห็นใน backdrop วันนี้ก็จะเห็นว่าโลโก้ของเราเนี่ยเป็นโลโก้ใหม่ละซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีการ announce อีกครั้งหนึ่งว่า ขึ้นทศวรรษใหม่ของฟังใจเนี่ยครับเรากำลังจะเดินไปในทิศทางไหนบ้างเร็วๆนี้ครับ
พี่ท็อปมองในมิติของ เพลงในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับว่า ในแนวทางในดนตรี
วงการบ้านเราตั้งแต่ผมเริ่มทำฟังใจ วงการเพลงบ้านเรานะครับตั้งแต่เริ่มทำฟังใจมาก็รู้สึกว่าเป็น อยู่ในทิศทางที่น่าตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่า มีศิลปินใหม่ๆที่เป็นศิลปินอิสระศิลปินนอกกระแสที่เขาสามารถทำงานเพลงที่ตัวเองเชื่อได้แล้วก็สามารถติดต่อสื่อสารกับแฟนเพลงได้โดยตรงนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นมากกว่าแต่ก่อนตอนที่ผมเริ่มทำฟังใจใหม่ๆมากเลยนะครับเรียกว่าความหลากหลายในวงการดนตรีเราตอนนี้แบบเป็นเรื่องที่แบบน่าตื่นเต้นมากๆครับ
แล้วโอกาสในการที่จะแสดงคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง
ก็เราจะได้เริ่มเห็นนิมิตหมายใหม่ๆครับศิลปินที่เป็นอิสระไม่มีค่ายเพลงครับสามารถจัดคอนเสิร์ตสเกล 3-4 พันคนจัดที่ Thunderdome จัดที่ Union Hall ได้แล้วก็บัตรโซเอาประสบความสำเร็จซึ่งถ้าย้อนกลับไป 11 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะจินตนาการภาพเหล่านี้ไม่ออกเลยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในจุดที่วงการเพลงไทยเราสามารถมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆครับ
หรือว่าทางพี่ท็อปก็คือจะมีกิจกรรมอย่างนี้
ใช่ครับทางฟังใจเองก็ยังจะเป็นหนึ่งใน เรียกว่า
community
community สำคัญเป็นหนึ่งในแรงผลักดันสำคัญที่จะทำให้ศิลปินไทยในกระแสนอกกระแสเนี่ยเติบโตไปพร้อมกันในวงการตลอดไปครับ
การเข้า community ของทางฟังใจนี่ยากง่ายยังไงบอกได้ไหมครับในส่วนของศิลปินต่างๆถ้าเกิดอยากจะเข้าร่วม
จริงๆก็ง่ายมากเลยครับก็แค่ติด เราเปิดพื้นที่เราเป็นจุดสำคัญของฟังใจเนี่ยคือเรายึดถือ motto ของเราคือคำว่าประชาธิปไตยทางดนตรีคือเราพยายามจะให้โอกาสศิลปินเนี่ยเท่าๆกันนะครับในการให้พื้นที่เขาในการสร้างโอกาสให้เขาได้ทั้งมีพื้นที่ในการแสดงหรือว่ามีพื้นที่ที่จะได้แสดงออกความเป็นตัวตนของตัวเองเนี่ยอย่างเต็มที่นะครับ
แล้ววันนี้มีความพิเศษคือมี reunion ของทาง
ใช่ใช่
ทางศิลปินเชิญครับ
ครับผมก็
แนะนำตัว
สวัสดีครับพวกเรา ทั้งหมดเนี่ยครับ Part Time Musician ครับ
ครับ
ครับไปหนึ่งโอเคไปรับงานต่อ
ที่มาที่ไปยังไงมาร่วม
ที่มาที่ไปก็ผมว่าก็อาจจะเป็นเมื่อจริงๆเราก็เป็นเหมือนลักษณะครบรอบเหมือนกันว่างานล่าสุดที่เราเล่นกับฟังใจเนี่ยแบบ proper เลยของเราก็ประมาณ10 ปีที่แล้วเหมือนกันก็เหมือนเป็นการแบบ บรรจบว่าเป็นวันครบรอบของ จินตนาการว่าเป็นวันครบรอบของกันและกัน ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
มีช่วงห่างหายไปยังทำดนตรี
ก็ ถ้าสิ่งที่ปล่อยไปเรียกว่าดนตรีผมใช้คำว่าทำ
แต่พอแฟนๆเขารอคอย
ผมว่าผมก็รอไม่แพ้กับแฟนๆ
ช่วงห่างหายไปทางทีมวงมีการพูดคุยกันอยู่สม่ำเสมออยู่ครับ
จริงๆพูดคุยครับพี่แต่ว่า 99.99% นั้นจะเป็นเรื่องไร้สาระ ซึ่งเพลงก็อยู่ในนั้นด้วยนะ เป็นเรื่องไร้สาระอย่างหนึ่ง
แล้วความพิเศษของวันนี้ที่มา reunion กันคือการกลับมานี่คือจะเป็นเฉพาะกิจหรือว่าเป็นถาวรครับ ครั้งนี้
ผมก็อยากให้ทุกอย่างมันเป็นถาวร แต่ว่าเราก็ไม่สามารถล่วงรู้อนาคตได้กฎเกณฑ์ของเวลามันก็ทำหน้าที่ของมัน
ครับคนอื่นเสริมอะไรบ้างไหมครับ
จินหน่อยจินหน่อยครับ เตรียมไว้ แม่รอดูอยู่
แม่เขาออกทีวีค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้นอกจาก มาโชว์ด้วยมีจำหน่ายเสื้อด้วย
ใช่ครับพี่
ยังไงฮะ
ผมจะขึ้นจากด้านล่างเลยนะ
นี่
ก็มีพอดีทำเสื้อมาสองพอดีเราเปลี่ยนโลโก้ใหม่ครับก็เลยเอาโลโก้ใหม่ไปทำเป็นเสื้อที่จะจำหน่าย เพื่อเอาไปเป็น รายได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเข้ามาที่พวกเราเนี่ยครับไม่มีอะไรพิเศษเลย
คุณทำเพลงไหม
มีกี่แบบมีกี่ไซส์อะไรยังไง
มีสองแบบครับมีประมาณสัก4-5 ไซส์ครับ
อืม
ได้ครับ
คือถ้าเกิดใครไม่มาวันนี้จะซื้อหลังงานได้
โอ้เสียดายแย่เลยครับว่าหลังจากนี้ก็ซื้อได้เหมือนกัน แค่วุ่นวายหน่อย
ยังไงยังไง
ครับก็เดี๋ยวก็คงถ้าเกิดมันมีเสียงตอบรับที่ดีเราก็ยินดีจะทำเพิ่มอีกเพราะว่า ศิลปินต้องกินต้องใช้ครับผม
แล้วพี่นิกพูดถึง วันนี้จะมีโชว์เพลงอะไรบ้าง
จริงๆเรียกว่าทุกเพลงที่อยากฟังเล่นหมด เพราะว่ามีเพลงเท่านั้นจริงๆ จริงๆครับ
ไม่ได้
มันฟังดูเหมือนเป็นมุกตลกมากๆเลยแต่ว่าเรื่องจริงมันตลกกว่าเยอะ
คนคิดว่าเอา ไม่เอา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 เรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่จะมีอะไรมีเป็นเพลงพิเศษอะไรเพิ่มเติมให้
จริงๆอะพิเศษครับเพราะว่าปกติเราก็ไม่ได้เล่นครบขนาดนั้น
ก่อน
อ๋อ พิเศษจนเล่นครบ
แล้วก็เพลงทุกเพลง ที่ท่านอาจจะเคยฟังเมื่อ10 ปีก่อนมันจะไม่ได้ถูกเล่นแบบนั้นในรอบนี้
อืม
เพราะว่า รอบนี้เล่นห่วย ส่งอะไรมาเพราะว่าเรา rearrange ใหม่หมด เพราะฉะนั้นโชว์นี้ก็คือพิเศษมากๆจริงๆ
พิเศษ
คือทุกคนซุ่มซ้อมเพื่องานวันนี้เลย
ผมก็ 2-3 เดือนนะครับ
ใช่
โอเคแล้วนอกจากหลังจากงานวันนี้แล้วจะมีอะไรที่เราจะได้เห็นเพลงใหม่หรืออะไรไหม
จริงๆก็คาดหวังนะครับว่า ถ้าโชคชะตาฟ้าเปิดก็อยากจะมีอัลบั้มอีกสักอัลบั้มหนึ่ง แต่ตอนนี้มันก็เป็นแค่ความเพ้อฝันนะแต่ว่าฝันส่วนใหญ่ก็เป็นจริง
เพื่อนๆในวงว่ายังไงบ้าง ครับเราขอเสียงหน่อย
กิบเลย
เอาอีกแล้ว
เอาอีก
ก็ตาม
ผู้หญิง เชิญ
ใช่ใช่
ก็อยากให้มันเกิดขึ้นเหมือนกันค่ะแต่ว่าบางทีมันก็แล้วแต่โอกาสแล้วแต่เวลานะคะเราก็พยายามทำ
เพราะจริงๆ
ก็ติดตามดูค่ะอาจจะมีเกิดขึ้นจริงๆเกิดขึ้นจริง
ทุกคนรอคอยนะฮะรอคอยว่าจะได้ฟังเพลง ของทาง วงอีกครั้ง ครับโอเคขอเรียนเชิญพี่ท็อปฝากถึงงานวันนี้
ครับผมก็ มาฟังใจจัดนะครับก็เป็น
ยังมาทัน
flagship ประจำทุกปีครับจัดมาต่อเนื่อง 4-5 ปีละปีนี้ก็ครบรอบ11 ปีของเรานะครับแล้วก็ยังจะมีต่อไปเรื่อยๆทุกปีนะครับผมก็ แล้วก็รอติดตามกันได้นะครับว่าเรื่องที่เรา rebrand ใหม่นะครับว่าทิศทางของบริษัทฟังใจกำลังจะเดินไปในทิศทางไหนนะครับเดี๋ยวจะมีการส่งข่าวให้ทุกท่านได้รับทราบกันเร็วๆนี้ครับ
เรียกว่างานวันนี้คือถ้าใครเห็นไลฟ์สดหรืออะไรก็ยังซื้อบัตรเข้ามาได้
ใช่ครับตอนนี้ยังขายบัตรหน้างานแต่ก็เหลือไม่เยอะครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ
ขอชิดๆกันหน่อยค่ะ